เคยรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้อยู่ในร่างบ้างไหม เรื่องนี้เกิดขึ้นกับฉันเมื่อคืนก่อน ฉันกำลังนอนหลับสบายสบาย แล้วจู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีอะไรดึงฉันออกมาจากร่างกายตัวเอง ฉันลอยคว้างอยู่เหนือเตียง มองลงมาเห็นตัวเองนอนหลับอยู่ มันน่าเหลือเชื่อมาก ฉันลองเอื้อมมือไปสัมผัสตัวเอง แต่กลับทำไม่ได้ มันเหมือนมีอะไรกั้นอยู่ จากนั้นฉันก็ถูกดึงเข้าไปในอุโมงค์สีขาวสว่างจ้า ความกลัวหายไป กลายเป็นความตื่นเต้น ฉันไม่รู้ว่ากำลังจะไปไหน แต่ก็รู้สึกอยากจะตามไป ในอุโมงค์นั้น ฉันเห็นภาพแปลกตามากมาย ทั้งดาวเคราะห์ที่ไม่เคยเห็น และสิ่งมีชีวิตที่ฉันไม่รู้จัก พวกเขาดูเป็นมิตรและทักทายฉันด้วยรอยยิ้ม ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัว เธอพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วหรือยัง ฉันตอบไปว่า ฉันพร้อมเสมอ แล้วทุกอย่างก็ดับมืดลง ฉันตื่นขึ้นมาบนเตียง รู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านการเดินทางที่ยาวนานและลึกซึ้ง นี่อาจจะเป็นแค่ฝัน แต่ฉันเชื่อว่ามันคือการเดินทางนอกกายที่เปิดโลกทัศนะใหม่ให้ฉัน